สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2564 กศน.อำเภอซับใหญ่ วันที่ 2 ธันวาคม 2564 บุคลากร กศน.อำเภอซับใหญ่ร่วมประชุมปฏิบัติการกศน.ปักหมุดเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการ และผู้ด้อยโอกาสผ่านทางระบบซูมมีตติ้งณห้องประชุมกศน.อำเภอซับใหญ่ วันที่ 3 ธันวาคม 2564 บุคลากร กศน.อำเภอซับใหญ่ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสาธารณประโยชน์ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติวันที่ 5 ธันวาคม 2564 ณ บริเวณสามแยกป้อมตำรวจอำเภอซับใหญ่ วันที่ 5 ธันวาคม 2564 บุคลากร กศน.อำเภอซับใหญ่ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติวันที่ 5 ธันวาคม 2564 ณ หน้าที่ว่าการอำเภอซับใหญ่ วันที่ 9 ธันวาคม 2564 บุคลากร กศน.อำเภอซับใหญ่ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนากิจกรรมหว่านเมล็ดพันธุ์คอสมอส เมล็ดพันธุ์ปอเทืองปลูกต้นต้อยติ่งคลุมฟางและหว่านปุ๋ย ตามโครงการชัยพุ่มโรแมนติกโรดโดยมีนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานพิธีเปิดณถนนสายบ้านบุฉนวนหมู่ที่ 6 ตำบลซับใหญ่ อำเภอซับใหญ่ วันที่ 13 ธันวาคม 2564 บุคลากร กศน.อำเภอซับใหญ่ร่วมการคัดเลือกผลิตภัณฑ์สินค้า บริการกศน.ดีเด่นและกศน.พรีเมียมประจำปี พ.ศ. 2564 โดยประชาชนกลุ่มเป้าหมายที่ผ่านการฝึกอาชีพจากโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 14 ธันวาคม 2564 นายทรงศักดิ์ สุยวงศ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอซับใหญ่และข้าราชการครูกศน.อำเภอซับใหญ่ ร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษาผู้บริหารสถานศึกษาและข้าราชการในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิครั้งที่ 10/2564 พร้อมรับใบประกาศเกียรติคุณองค์กรคุณธรรมระดับองค์กรคุณธรรมต้นแบบ และใบประกาศคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบ NNET ประจำปีงบประมาณ 2564 โดยนายจรูญศักดิ์ พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 14 ธันวาคม 2564 บุคลากรกศน.อำเภอซับใหญ่ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนากิจกรรมก่อสร้างสะพานไม้ระเบียงไม้และศาลาขายสินค้าโอท็อป ตามโครงการชัยยาฟุ้งโรแมนติกโรด ณ ถนนสายบ้านบุฉนวนหมู่ที่ 6 ตำบลซับใหญ่ อำเภอซับใหญ่ วันที่ 16 ธันวาคม 2564 นายทรงศักดิ์ สุยวงศ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอซับใหญ่พร้อมด้วยข้าราชการครูพนักงานราชการกศน.อำเภอซับใหญ่ ร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการสร้างเครื่องมือวัดผลและประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ระหว่างวันที่ 16 ถึง 17 ธันวาคม 2564 โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.เทิดศักดิ์ สุพรรณดี คณบดีคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สิริศักดิ์ อาจวิชัย อาจารย์ประจำสาขาวิชาคณิตศาสตร์คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิเป็นวิทยากรบรรยาย ณ ห้องประชุมใหญ่สำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 17 ธันวาคม 2564 นายทรงศักดิ์ สุยวงศ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอซับใหญ่พร้อมด้วยข้าราชการครูพนักงานราชการกศน.อำเภอซับใหญ่ ร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการสร้างเครื่องมือวัดผล และประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ระหว่างวันที่ 16 ถึง 17 ธันวาคม 2564 โดยมีนายสุรศักดิ์ อินศรีไกร เลขาธิการกศน.เป็นประธานพิธีเปิดณห้องประชุมใหญ่สำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 20 ธันวาคม 2564 นายทรงศักดิ์ สุยวงศ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอซับใหญ่พร้อมด้วยข้าราชการครูพนักงานราชการและบุคลากรกศน.อำเภอซับใหญ่ ร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อรองรับการประเมินสถานศึกษาพอเพียงเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาณห้องประชุมหลวงพิชิตสงครามกศน.อำเภอคอนสาร วันที่ 20 ธันวาคม 2564 นายธนานันท์ พงษ์สุพรรณ ตำแหน่งครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน และนางสาวถวิล ไกรสำโรง ตัวแทนอาสาสมัครกศน.อำเภอซับใหญ่ เข้าร่วมประชุมคัดเลือกตัวแทนอาสาสมัครกศน.แกนนำระดับจังหวัด ณ ห้องประชุมตาดโตน สำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 21 ธันวาคม 2564 นายทรงศักดิ์ สุยวงศ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอซับใหญ่ ได้รับเกียรติเป็นวิทยากรบรรยาย โครงการอบรมสัมมนาและศึกษาดูงาน เพื่อเสริมสร้างศักยภาพบุคลากร สำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิสู่พลังทีมงานคุณภาพ Power Team Quality ประจำปีงบประมาณ 2565 โดยบรรยายหัวข้อเรื่องการทำงานเป็นทีม ทีมเวิร์ก ณ ห้องประชุมใหญ่สำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 22 ธันวาคม 2564 บุคลากรกศน.อำเภอซับใหญ่ร่วมชมนิทรรศการโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร โดยนายไกรสร กองฉลาด ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานพิธี ณ องค์การบริหารส่วนตำบลซับใหญ่ อำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 29 ธันวาคม 2564 นางสาวพรวิภาบุตรศรีภูมิ ตำแหน่งครูผู้ช่วยกศน.อำเภอซับใหญ่ร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านครั้งที่ 1/2565 ประจำเดือนมกราคม 2565 ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอซับใหญ่ กศน.อำเภอซับใหญ่ขอจบการสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2564 แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ